ของแต่ง 300,000 กว่านะครับ คันนี้ให้หมดอีกแล้วไม่ถอดเลยนะ เป็นรถ turn มาราคาขาดทุนนะครับ เพราะว่าเรา turn มาแรงไปหน่อยนะ แล้ววันนี้เนี่ยปรับราคาให้แบบ โอ้โห รถเบนซ์3ล้านกว่า ของแต่งทุ่มๆ 300,000 กว่า แต่ผมมาขายเพียง 999,000 บาทนะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นตัว facelift มาได้ change เรียบร้อยนะ กับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ เป็นตัว E Coupe หรือว่า E Coupe นะครับ รหัสรุ่นคือ E 200นะครับ AMG Dynamic นะ แล้วก็เป็นตัว MC มาได้ change เรียบร้อยนะครับ ปี 2013จนถึงปี 2014 นะครับ มาดูของแต่งดีกว่า คันนี้บอกเลยว่าเยอะมาก เริ่มจากฝาเลย ฝาเป็นแบบคาร์บอน Kevlar นะครับ งานมาจากไต้หวันถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลูกค้าเก่าบอกนะ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ front lip นะคาร์บอน Kevlar แท้เช่นกันนะครับ ตัวการ์ดที่ตัวกันชนนะครับก็คาร์บอน Kevlar แท้เช่นกัน ไฟหน้า change แล้วจะได้ไฟรวมแบบนี้มานะครับ กระจังหน้าเป็นตัวโลโก้เบนซ์ตัวใหญ่นะครับ ล้อนะครับ G-Force แท้ๆนะครับ ขอบ 20 นะ เบรก AMG pot ใหญ่ๆ สีเขียวมะนาว จานขยายนะครับ เจาะรูเซาะร่อง โอ้โห บอกเลยว่าชุดเต็มนะครับ ยังไม่พอช่วงล่างมีการอัปเกรดของตัว Head Drive Euro มาด้วยนะครับ Euro Spec นะทำให้รถมีความนุ่มหนึบมากขึ้น แล้วก็สามารถปรับเกียร์สูงต่ำได้ด้วยนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับอ่ะตัว side skirt ก็ใส่มาใหม่นะ เป็นแบบคาร์บอน Kevlar เช่นกันนะครับ ด้านหลังก็มีการเปลี่ยนปั๊มเบรกนะครับ เช่นกันของ AMG นะ ไว้ง่ายเนี่ยหน้าทั้ง6 pot เนาะหลังประมาณ 4 pot ได้นะครับ ชุดเต็มมาเลย เบรกก็ขยายขึ้นนะครับ จับดีขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นในการขับขี่นะครับ ที่สำคัญเท่นะครับหล่อเลยนะครับ ด้านหลังอ่ะ ducktail spoiler ด้านหลังนะครับคาร์บอน Kevlar นะ ไฟท้าย change แล้วนะครับ ด้านล่างตัว diffuser หลังก็มีการเปลี่ยนเป็นแบบคาร์บอน Kevlar เช่นกันนะครับหรือจะเป็นตัวปลายท่อนะครับที่เป็นทรงใบไม้นะครับได้มาจากโรงงานหล่อดุดันอยู่แล้วนะครับ ส่วนภายในนะครับก่อนไปอ่ะหลังคาได้หลังคาแก้วมาด้วยคันนี้นะ มาดูนี่ดีกว่านะครับอ่ะพรม AMG นะครับมาแล้วนะครับจากโรงงานหรือจะเป็นเบาะนะครับที่เป็นโทนสีดำมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็เป็นตัวหุ้มนะอันนี้หุ้ม Kevlar นะ เป็นตัวกรอบหุ้มมาเฉยๆนะครับเพิ่มมาอยู่ที่160,000นะ160,000กิโลนะครับเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับแล้วก็ตรวจสภาพมาแล้วจาก inspection ด้วยว่าเป็นรถโครงสร้างหลักเกรด A นะครับ A คือดีเยี่ยมนะ B คือดีปานกลางพอใช้ไม่เอานะครับของเราต้อง A อย่างเดียวนะ ถ้าเผื่อว่าคันไหนมีตำหนิเราก็บอกกันตรงๆอยู่แล้วนะครับ อยากจะร้องไห้นะครับอ่ะชุดแต่งนะครับประมาณนี้เลย fitment หล่อๆนะครับลงตัวสีดำดุๆนะ facelift แล้ว 13.14 นะครับไม่ได้แปลงนะเป็น facelift แท้ๆนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องสาธยายเยอะแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยใครขับรุ่นนี้โอ้โหราคาโคตรดีนะครับอ่ะ999 เท่านั้นนะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมนะคอนเซปต์เดิมนะ ถ้าซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆนะครับโอ้ทำไมเสียงเหมือนจะร้องไห้